สวัสดีครับช่วงนี้นะครับก็มีกฎหมายของบ้านเรานะครับที่ออกมาใหม่ที่บังคับให้นะครับเด็กอายุไม่เกิน2ขวบหรือสูงไม่เกิน120เซนติเมตรต้องนั่งคาร์ซีทนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆบ้านนะครับกำลังหาซื้อคาร์ซีทให้ลูกแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับว่าการติดตั้งคาร์ซีทเนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็มันมีกี่วิธีนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะเอาคาร์ซีทยี่ห้อของชิโก้นะครับมาสาธิตโดยการติดตั้งคาร์ซีทนะครับจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับซึ่งเหมาะกับเด็กแต่ละช่วงวัยนะครับโดยถ้าเกิดเราติดตั้งให้คาร์ซีทหันมาข้างหน้านะครับจะเหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่2ขวบขึ้นไปนะครับเขาตัวแข็งแล้วสามารถทรงตัวได้แล้วนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเด็กอ่อนนะครับสำหรับเด็กอ่อนเนี่ยเราจะติดตั้งโดยให้เด็กนะครับหันหน้าเข้าหาเบาะนะครับหน้าเข้าหาเบาะนะครับ หันหลังไปข้างหน้านะครับผมตัวนี้จะเหมาะสำหรับเด็กที่แรกเกิดนะครับจนถึงเด็กอายุประมาณ2ขวบเดี๋ยววันนี้ผมจะติดตั้งแบบสำหรับเด็กที่โตแล้วนะครับหันไปข้างหน้านะครับโดยวิธีการติดตั้งนะครับโดยนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็จะสามารถติดตั้งได้2แบบเช่นเดียวกันนะครับโดยวิธีที่1ก็คือติดตั้งโดยใช้เข็มขัดนิรภัยนะครับติดตั้งโดยใช้เข็มขัดนิรภัยนะครับก็จะมีวิธีการก็คือสอดเข้าตามตัวคาร์ซีทนะครับ จะทำให้ดูนะครับรุ่นนี้จะมีรูสอดนะครับแล้วก็จะมาออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับตรงนี้ก็จะออกมาตรงนี้เราก็เสียบเข้ากับตัวล็อก belt ด้านนี้นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นดึงให้แน่นนะครับแล้วก็ล็อกนะครับด้านนี้ก็จะมีที่ล็อกแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือคร่าวๆนะครับก็จะแน่นแล้วนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับเด็กก็จะถูกปกป้องโดยคาร์ซีทนะครับผมโอเคส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆจะมีนะครับผมเรียกว่าวิธีติดตั้งโดยใช้ ISOFIX นะครับเริ่มต้นเดี๋ยวผมยกตัวนี้ลงก่อนนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับเราจะเห็นนะครับสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับสัญลักษณ์อย่างนี้นะจะมีที่เบาะหลังนะครับเบาะหลังส่วนใหญ่จะมีนะครับจะเขียนว่า ISOFIX นะครับ ISOFIX เนี่ยก็คือมันจะมีเป็นเหล็กนะครับซึ่งซ่อนอยู่ในเบาะเนี่ยครับผมซึ่งตัวคาร์ซีทนะครับก็จะมีตัวล็อก ISOFIX มาให้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆเนาะตัวนี้จะวิธีนี้จะติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้คือตัวล็อก ISOFIX นะครับเราก็แค่สอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปปุ๊บพอมันเจอก็จะล็อกอันนี้ล็อกแล้วนะครับเนี่ยดึงไม่ออกละข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับแล้วก็ปรับสายให้ตึงนะครับโอเคแน่นหนาใช้ได้นะครับผมวิธีนี้ก็หันหลังไปข้างหน้านะครับก็จะเหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง2ขวบก็วิธีก็ง่ายๆแค่นี้นะครับส่วนวิธีการถอดนะครับ ISOFIX ก็แค่บีบสลักเข้าไปนะครับให้มันหลุดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวิธีติดตั้งคาร์ซีทง่ายๆนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับครอบครัวที่กำลังหาซื้อคาร์ซีทอยู่แล้วก็กำลังเริ่มใช้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ